งานนำเสนอ สรุปผลงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มงานโภชนศาสตร์ โรงพยาบาลพนมไพร
หน้าที่บริการด้านอาหารซึ่งมีการผลิตและบริการอาหารที่เหมาะสม และถูกต้องตามหลักโภชนาการ และสุขภิบาลอาหาร โดยมีเป้าหมายของการบริการอาหารผู้ป่วย ให้สะอาด ปลอดภัย ถูกคน ถูกโรค มีคุณค่าสารอาหารครบ ห้า หมู่ และตามแผนการรักษาของแพทย์ รวมถึงการให้คำแนะนำความรู้ด้านโภชนาการแก่ผู้ป่วยญาติ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ และสามารถกลับไปดูแลตนเองที่บ้านได้ พันธกิจและจุดเน้นของโรงพยาบาล ให้บริการทางด้านโภชนาการตั้งแต่การจัดซื้อวัตถุดิบ การผลิตอาหาร การบริการอาหารผู้ป่วยทั่วไป อาหารเฉพาะโรค อาหารสำหรับมินิธัญรักษ์ ออกชุมชนเยี่ยมผู้ป่วยกับทีมสหวิชาชีพ และให้บริการอาหารทางสายให้อาหาร รวมถึงการสอนสาธิตการประกอบอาหารทางสายยางให้ญาติ เพื่อให้สามารถดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องได้ และยังให้บริการคัดกรองภาวะโภชนาการในกลุ่มผู้ป่วยเฉพาะโรค ตามกลุ่มโรคมุ่งเน้นของโรงพยาบาล
ผังโครงสร้างของกลุ่มงานโภชนาศาสตร์มีดังนี้
งานโภชนศาสตร์ ประกอบด้วย โภชนะคลินิก งานโภชนะบำบัด มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลงาน และจัดบริการอาหารผู้ป่วยเฉพาะโรค กำหนดให้มีสารอาหารที่เหมาะสมกับสภาวะของผู้ป่วยแต่ละโรค ถูกหลักโภชนาการและโภชนะบำบัด งานโภชนะศึกษา มีหน้าที่ประเมินภาวะโภชนาการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน ให้ความรู้ทางด้านโภชนาการให้เหมาะสมกับโรค
โภชนะบริการ บริการอาหารผู้ป่วย จะเตรียมอาหารให้แก่ผู้ป่วยในโรงพยาบาลตามคำสั่งแพทย์ รวมถึงผู้ป่วยเฉพาะโรค หรือผู้ที่ได้รับอาหารทางสายให้อาหาร การเตรียมอาหาร กำหนดเมนูอาหารล่วงหน้า สอง เดือน คำนวณวัตถุดิบ การจัดซื้อจัดจ้าง
งานโภชนะชุมชน ออกชุมชนเยี่ยมบ้านผู้ป่วยร่วมกับทีมสหวิชาชีพ และงานอื่น ๆ เช่น จัดเตรียมอาหารสำหรับตักบาตรทำบุญเนื่องในโอกาสต่าง ๆ
ผลการให้บริการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน
ผลการให้บริการโภชนศึกษาผู้ป่วยนอกโรคเบาหวาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ จากตารางผลการให้โภชนศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามร้อยแปดสิบเจ็ด คน ดังตาราง มีผู้ป่วยระดับน้ำตาลสะสมน้อยกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์หลังการให้โภชนบำบัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
ผลการให้บริการโภชนศึกษาผู้ป่วยนอกโรคไต Reverse ซี เค ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ จากตารางผลการให้โภชนศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ดังตารางมีผู้ป่วยมีค่าการกรองของไต อี จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นจากเดิมจำนวน ยี่สิบหก คน
กราฟข้อมูลการบริการอาหารผู้ป่วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากกราฟ หนึ่ง คือการบริการอาหารผู้ป่วยในจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง สอง คือการบริการอาหารผู้ป่วยโควิด ศูนย์ ครั้ง สาม คือการบริการอาหารผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด มินิธัญรักษ์ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบแปด ครั้ง สี่ คือการให้บริการโภชนศึกษาผู้ป่วยนอก ห้าร้อยสี่สิบ ครั้ง
กระบวนการให้โภชนะบำบัดผู้ป่วยใน หนึ่ง แพทย์ออเดอร์ สอง พยาบาลวิชาชีพโทรประสานนักโภชนาการ สาม นักโภชนาการขึ้น assessment โดยประเมินภาวะโภชนาการผู้ป่วย ใช้แบบประเมิน นาฟ ให้โภชนะศึกษาแก่ผู้ป่วยและญาติผู้ดูแล ประเมินก่อนและหลังให้ความรู้ คำนวณพลังงาน สัดส่วนอาหารตามประเมิน สี่ นักโภชนาการติดตามและประเมินผล Diet Therapy ก่อนกลับบ้าน Improve Nutrition พร้อมระบุปัญหาใน SOAP Note ให้แพทย์ทราบ
ผลงานเด่นนวัตกรรม เข้าร่วมนำเสนอนวัตกรรม สแกนปุ๊บพร้อมปั่น โดยจัดทำเป็นวิดีโอสอนญาติผู้ป่วย ในการปั่นอาหารทางสายให้อาหาร เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติที่บ้านได้ ภาพกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมให้ความรู้ภาวะโภชนาการในเด็กวัยเรียน กิจกรรมให้ความรู้เรื่องโภชนาการเด็ก สองถึงห้า ปี กับครูศูนย์เด็กเล็ก และเจ้าหน้าที่รพสต
เข้าร่วมโครงการตำบลมหัศจรรย์พันวัน พลัส สู่ สองพันห้าร้อย วัน ออกตรวจอาหารปลอดภัยตลาดสด และเกษตรอินทรีย์ การประเมิน Green and Clean ตรวจโคลิฟอร์มแบคทีเรียในอาหาร ภาชนะสัมผัสอาหาร และมือ ออกตรวจปริมาณโซเดียมในอาหารโรงอาหาร ในโรงเรียน พนมไพรวิทยาคาร
ขอบคุณค่ะ